ไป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  ย่างดูล่ะ โอ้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 พออุ้มพออุ้ม รถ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 เลย มามามาจับมือมาสบายดีปะลุงกันสบายดีกัน
แม่ที่จะมา
สวัสดีเลย โอ้เสียงเพลงในบิว ไปแม่ไปกอดซิงเกิลเบลจ้ะนะ สบายดีสวัสดีเด้อป้าดุงเด้อเปิดภาพมามันนี่กลับมาฮอดกรุงเทพน้องบิวดี้เด้อ มาถ่ายรูปไปมา หนึ่ง หนึ่งสองสาม เดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวนะมา เออคือกันเลย คือซิงเกิลเบลเลยไปมานี่ เอาไว้คนปิดได้ งามแท้บิววิวมายืนดูวิว
ไปพี่ลูก ไปจับจับ
มันไฟช็อตได้ลูกวิววิวไปเริ่มไปเริ่มคนปิดได้ลูก
ไปกระเพื่อเกือบจะรับไป
ได้เกือบนักเรียน มายืนมานี่ยืนยืนยืน โอ้ทางเขางานเนาะเจ็ดเจ็ดเจ็ด โอ้ เดี๋ยวอันตันหนาไว้ดิลูก <laughs> ไปไปไป ไปไปมากับน้องเมฆนะ
งามงาม
เหนียวผมได้แบบนี้อ้า เกือบบิวขาด คนได้เกือบนักเรียนไหม ขึ้นเทิงพูดแล้วว่าบ่ชั้นเทิงบ่ อืมอืมอืมบิว <laughs> ชินกระเบลชินหนอละเบลเจน ทู
สบายดีบ่มีมือสบายดี
ทู
เพิ่นปิดไปแล้ว
โดน อ้าวิวมองใส่หุบ
ไปไปเฝ้าเฝ้าเฝ้าไทยมันหุบแล้วไปเบิ่งก่อน
มาพี่ดูมาพี่ บังเกิบกันบังเกิบกันมาพี่มาพี่
ไปเถอะ ปิดแล้วฮะ
ปิดแล้วหุ่นพวกห้านแล้ว ห้านที่น้องบิวชื่อเสือ เล่นลูกเล่น เล่นเลย เขาขึ้นมาชนได้พี่ลูก ด้วนด้วนด้วน โอ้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 ต้องลงเลย ต้องลงเลยหมูตุ้ย
เรียนนี่ท่านบ่
บ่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 แม่นผู้ผู้ผ่านผู้
ไปบีบเขามองมีนะจะเอาไปยัง
<laughs> อย่าเฮ็ดลูก
มาเที่ยวนี่
เครื่องเวียกใหญ่แท้ อย่างป้าน้องเมฆ กระเป๋าเดินทางวิวเนี่ยป้าไปหาป้าปะนี่เนี่ยไหมนี่ เออข้างในหูหู ต้นกลาง อีดาอีดาพี่ลูก ของขวัญปีใหม่อ๋องามทวิวนี่ คริสต์มาสคริสต์มาส อ๋อสองร้อย สามอุ้ย ก็ถึงได้ป่ะนี่ลดลดราคาจ้านี่ เพิ่ง เพิ่ง นี่ไงนี่ไง โอ้ เกือบ
เบอร์ยังจะใช่นะลูก
ต้องเอาใหญ่เพิ่ม ต้องเอาเพิ่มขึ้น
เอาเพิ่มนิดนึง
ใส่เบอร์ไหนคะ
อันนี้เบอร์วิวเบอร์นะไม่ลืมนะ
ดูลายไหนดี
กดลองดู
แบบเดิมก็มีนะคะ
เบอร์ยังลูก สามเจ็ดเบอร์ยี่สิบเจ็ด
ถ้ายี่สิบเจ็ดรุ่นนี้จะเป็นยี่สิบแปดค่ะ
อ่ะโอ้ยถอดเอาถอดอะไรบ่ลูก
ดูดูเป็นไฟดูเป็นลายไหนดี
ไอ้ด่ามักแบบไรลูก อันนั้น
ลายนี้
อันนั้นสนมันแข็งบ่จ้ะ
แล้วก็นี้ อ่า ตัวนี้จะเป็นมันจะเป็นมันจะไม่นิ่มเหมือนรุ่นนั้นนะคะ
อืมตัวนี้มันซินิ่มนะลูก
ข้างๆมันใช่ค่ะ ข้างๆมันจะไม่นิ่มเพราะว่ามันจะเป็นทรง
เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บค่ะแต่แค่มันจะไม่นิ่มเฉยๆเหมือนรุ่นนั้น
ไม่เจ็บ
เพราะว่ารุ่นนั้นจะเป็นงานอ่างานไต้หวันงานญี่ปุ่นมันจะข้างๆอ่ะ
อ่ะ
มันจะเป็นมนๆนิ่ม
อ่ะลองลองได้ลองได้ไหม
ๆเอาลายไหนดี
เอาคือเก่าก็ได้
เดี๋ยวเราเพิ่นมักมักอีดามักแบบไรลูก
แล้วดูดูลายนี้แล้วก็ดูฝั่งนู้นไหม ฝั่งนู้นก็จะมีลายเดิมของหนู แล้วก็เป็น Hello Kitty
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งเบิ่งของแบบแบบเก่าบ่
เดินดูก่อนไหม
ลูก
Hello Kitty ก็มีนะแบบเก่าอ่ะอยู่ด้านนี้
ไปไปเบิ่งก็ ถอด <laughs> สิได้เกิดมาแล้วถอดถิ่มเลยบ่เอาเลยแล้วมาแล้วพี่เด้อ งามนะพี่น้องเกิดนักเรียน ไปเลยแล้วเจน
แบบติด อันนี้เป็นแบบติดรุ่นปลายมี
เพิ่นบ่เอาเฮ้ยเพิ่นบ่เอา
ชอบไหมอ่ะอันนี้รุ่นเก่าหนู
เพิ่นเพิ่นบ่เอา ใช่ใช่ใช่
มันน้อยไปหรือเปล่า มีไฟ ใช่รุ่นนี้มีไฟ
ตอนนี้บ่ลูก เออ
ขอแป๊บนึงนะ ถ้ารุ่นนี้เหลือแต่ยี่สิบเจ็ดเลย
ยี่สิบเจ็ดมันจะเล็กไปค่ะ
ยี่สิบแปดไม่มี
ยี่สิบเก้ามีไหม
ยี่สิบเก้าก็ไม่มีค่ะลูกค้า
อ่า
เหลือสามสิบเลย
เพราะว่าอันนี้มันมันเริ่มคับแล้ว อ่าบ่มีเลยลูก
หรือลองไหมเหรอยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดหนูอยากลองไหม
อ่ะลองลองมึงดูลูก มึงดูลองแต่ตัวนี้คู่คู่เก่าเพิ่นมันอันนั้นแล้วจ้ะ มันเริ่มแน่นแล้วเพิ่น
หนูบอกเจ็บเลยนะ ลองได้
อ่ะลองดูลูก แน่นลูกเพื่อจะใส่รองเท้าอีก
ติดคนถ่ายมากเลย
<laughs> เพิ่นติดแบบว่าเพิ่นอยากได้แห้งเลย
คนถ่าย
อยากได้อยากได้แห้ง อีหล่าต้องเอาเพื่อไว้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นอนุบาลสามเลย อันนี้ใส่ยังจ้ะ
เหลือเยอะเลย
มาซับอีก
มัน
มันบ่พอดี
หน่อยพูด
ตีนั้นน้อยโพดอ่ะ มันบ่มีใส่เจ้าได้ลูก เจ้าต้องยี่สิบแปดยี่สิบเก้า แต่ว่า ลายลายลายต่างกันได้นิดนึงเนาะ
โอเคเนี่ยเหลือพอดีเลยถ้ายี่แปดอะพอดี
แข่ง อีหลาเจ็บบ่ลูก ยางมึงดูลองยางมึงดู ยางมึงมันนี่ ให้เบิ่งให้แม่เบิ่งนี่ ได้ได้รองเท้างามเลยสิให้บ่บัดนี้ มาพี่ก่อนเพิ่นอีหลาเอาพี่ก่อน <laughs> เอา บิวบิว เอาเบิ่งลูกหลานใส่กล่องก่อนมาพี่ก่อนมาพี่ก่อน เพิ่นให้เบิ่งในลูกมาพี่ก่อนมาพี่ก่อนมาพี่ก่อน เอาเกิบเพิ่นนะ มึงในป้ายมันเหยียบป้ายลมนะหันลูกเออเพิ่น ดีใจบ่มักบ่มักบ่ รู้จักบ่รอบ่ลูกรอมาเอาตรงนี้ไฟบ่ ไม่เข้าแล้ว
แต่ได้
โอเคบ่เอาคู่นี้บ่ อันนี้คู่นี้เท่าไหร่จ้ะ
สองร้อย
โอเคค่ะเอาคู่นี้ ถอดเอาถอดออกก็ได้เอ้าสิไป
หนูจะใส่คู่ไหนกลับก่อน
เอาใส่คู่นี้ลูกเอาคู่เก่าก่อนลูกอันนั้นเดี๋ยวทำไปใส่โรงเรียนมือวันพุธ มันสิมันสิเก่าเลย เอาเพิ่นคิดเงินก่อนลูก
ก็มันจะเก่าลูกหนูโอเคเลย
อืมมันสิเก่าเลยมันสิขี้ได้เลยเวลาไปโรงเรียนนะใส่คู่เก่าไปก่อน
ไฟ อยากได้ไฟเหรอ นี่โอเคมีช่องใส่ไฟไหมเอาไหมเอาไฟไหม ไฟเดี๋ยวพี่แถมให้
เอาวะ
เอาหรือเปล่า
เอาบ่ลูก
กลัวมันจะมีไม่มี
เอาอยู่
ช่องใส่ มันจะไม่มีไฟมันก็เลยจะเป็นแบบทรง
อุ้ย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  <laughs> บ่ยานอย่างเลยชูจ้าดูชูจ้าก็ลูกจ้ากันจ้ากัน จ้า เอ้ ไว้ไว้ไว้มาเด้อมาเด้อไปดึงของเพื่อนเด้อ อุ้ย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  บ่เฮ็ดดอกบ่เฮ็ดจะพาน้องเฮ็ด หิวไว้เกิบงามนะหิวไหม บิวบิวไปเลยลูก ทางไหนล่ะ บิวเอ้ย ไปเลยลูก ลานปิดได้ไปเลย มาไว้ลูกมาไว้ มาพี่อุ้มมา
ปิด
หิวเกือบจะนะลูก
อันที่เอา
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย เหยียบโทรศัพท์พอแล้วลูก กอดข้อกอดข้อ เฮ้ย หนึ่งสองสาม อ่าเฮ้ยอ่า ไปเลยลูกบิวทำเพลงมาพี่มาพี่ อย่าดิ อุ้ยอย่าดิตรงนี้ ขอบใจพ่อเลยไหมพ่อชื่อให้นะ ขอบใจพ่อกัน ขอบใจพ่อ
ขอบใจงามโอเค
งามงามงามมือน่ะแบะบ่ทุกนิ้วแน่
ไปไป
เออไปซะ
ของพ่อหนูนะ
ไฟกระพริบอยู่ ไปลูกไปเข้าไปยังเอาผู้จิบขาโทรศัพท์เพิ่นบ่อย่าบายของเพิ่นลูกไปมือน่ะหักมือถิ่นน้อนี่
ไปน้ำได้
อืมโอ้ ยี่ห้อยังอันนี่ โทรศัพท์อยู่ในน้ำนี่ ดูชื่อโทรศัพท์แม่ไหนก็ลูก ชื่อโทรศัพท์แม่ไหนได้บ่
อันนี้
ไอโฟน ไอโฟนสิบเจ็ดได้ไหม ได้บ่อย่าไปจ้อย ต้นใช่
ยังก็คิดสมัคร
ต้นยังสานี่ ต้นขี้ดื้อบ่ดื้อ ต้น
คิดสมัคร
ต้นขี้ดื้อ เหยียด เหยียดเลย เอาเอาเอา <laughs> เจน มึงนี่เอ้ยตัวเป็นบ้าวะ
ไปไป
ผีโลกทางออกทางนี้
ไป
อุ้ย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  ผู้รถเขาจอดอยู่ผู้ บึ๋ง ในวิววิวคนเช็ดกระจกนี่ คักแท้นี่ ปิดหมดแล้ว อิ่มอิ่มดิเว้ย อืม ปิดแล้วค่ะ เจน เอาเลย โทรศัพท์เป็นยังนอน เย่เย่เย่เจนเจน เจนเร็ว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  เร็ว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  ไปเร็ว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  โอ้สัตว์ สายไฟ พัดลมเป่าใช่แล้วอยู่
เชี่ย ฮึนานเชี่ย เสือฟ้าเสือ นานนานเชี่ยเสือเสือเสือ เสือสามเชี่ย
แปลว่ายังไง ไปเด้อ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 ขึ้นฟังนี่เด้อ บ่ถ่ายก็บ่ถ่ายเลยบ๊ายบายฮะ คนละครั้งเลย ไป ชิงชิงเช่อ เช่อชิงชา
เสียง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 
อืมไอ้น้อง
เปลี่ยนเพิดเปลี่ยนเพิดให้น้องน้ำล้นนะ
ไม่เฮ้ย
มาอ่านด้วยประตูนะ มาหาแม่พี่ลูก มาวันนี้อีดาไปพูด อีดาไปข้างนั้นเอาน้องมาพี่ เฮ้ยถึกใจว่าเกือบงามนะ โอ้ย มาเลยเกือบงามกะ
เย็นด้วย
อืม เย็นดูมิน
เย็น
เออมาพี่ลูกเจน เบิ่งเบิ่งดูว่าตอนซื้อตอนนั้นคือแพงแท้เกือบตัวนะมันก็ดีห่อบ่ มันคือแปดร้อยปลายบ่ กินไม่ลูกน้ำนะกินแนะน้ำนะ
หิวน้ำด้วยหิวน้ำเป็น
หิวน้ำตัวยัง ก็แห้งตีเฮ้ย
ไม่ใช่พี่ตำ
ไม่หันเลย
ใส่น้ำเพราะ ไม่เห็นน้ำ
ไปยินใช้น้ำยินน้ำใส่สิกว่า แบบแล้วเพิ่นปิดแต่ลูกข้อหักเหนียวอยู่อยู่ เพิ่นเปิดไฟใช่ใช่ลูก สูบมาปุ้งได้บิปุ้งได้
เป็นลูกโป่ง
อืมเมื่อเลยเนาะวันนี้เนาะ
อืม ไม้ตัวที่สามารถ
อืมต้นใหญ่แค่นี้ รีวิวต้นนี้ก็หลายต้นใช่ไหม
อู้
อืม
สีของอ่างดู
สีปังงางอยู่
ว้าหลายจังเลยพ่ออยากเอามาตั้งเนี่ยเลย
ตั้งไปใช้ ฮะ
ตั้งเพื่อน
อืม
แพงอ่ะต้นหนึ่งมันจิกถึกๆต้นนี้น้อยแพงมาแพงอยู่เว้ย นอนบ่บัดนี้
กินน้ำ
เออกินแล้วลูกกินอะไร กินน้ำแทนนมนมจะมีแห้ง อุ้ย
น้ำ
อืมกินน้ำ ไพ่น้ำตาเกิมกิน บ่ <laughs> น้ำตาเกิมง่ายแล้วเพิ่นเฮ็ดเอื้อยลูก แม่บ่เป็นเงาติ ได้หนังงามแท้ อุ้ย อุ้ยหยาดเด้ คนขี้ไห้ คนขี้ไห้ คนขี้ไห้